สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ ลูกปลาอยู่ในดงกล้วยไม้นะคะ ทุกคน ดงกล้วยไม้นี้เรียกว่ากล้วยไม้พันช้างนะคะ อันนี้ช้างกะ ส่วนอันนี้ช้างน้ำนะคะทุกคน คือแบบว่า รู้สึกว่าหน้าตัวเองจะบานกว่าดอกไม้เนาะ เออ ก็เดี๋ยวลูกปลาจะกลับกล้องให้ดูนะคะว่า เอ่อ กล้วยไม้ที่ลูกปลามา เที่ยวชมสวนนี้นะคะ สวยมากๆเลย แล้วถ้าหากว่าใครสนใจนะคะ เอ่อ ตอนนี้อ่ะ ที่เหลือก็จะมีพวกช้างกะ แล้วก็พวกช้างเผือกนะคะ แล้วก็ ก็เหลือช้างน้ำนี่อีกตัวหนึ่งนะคะ <laughs> นี่คือแบบ นี่ขายของแล้วนึ่งนะทุกคน ขายของอีกแล้ว แม่นางนี่ขายของเก่ง แล้วก็จะมีแคทเธอรียาด้วยนะคะ ซึ่งดอกสวยมากๆเลย แล้วก็ดอกโตด้วย เดี๋ยวลูกปลากลับกล้องให้ดูนะคะทุกคน เดี๋ยวลูกปลาก็จะแพนกล้องแล้วก็หมุนให้ดูรอบๆนะคะ ที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้อ่ะ ตรงนี้อ่ะ เขาเป็นแคทเธอรียา แต่ว่าตอนนี้เขายังไม่แทงช่อดอกนะคะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆอยากได้เอาไปเลี้ยงให้แทงช่อดอกเองเนี่ย ก็ได้เลยนะคะทุกคน ก็ไปตัดราก แล้วก็ใส่ปุ๋ยนะคะ เป็นปุ๋ยกล้วยไม้เนาะ โซนเนี้ยที่ลูกปลากำลังเดินอยู่เนี่ย มันจะเป็นโซนของแคทเธอรียานะคะ แล้วก็เดี๋ยวโซนถัดไปก็จะเป็นโซนของช้าง เออ เพื่อนๆก็จะแบบว่าช้างอะไรลูกปลา ช้างน้ำหรือเปล่าอะไรอย่างงี้ ช้างน้ำเนี่ยคงจะเป็นตัวลูกปลาแล้วล่ะค่ะทุกคน โอเค เดี๋ยวลูกปลาจะแพนกล้องให้ดูนะคะ แล้วก็เดี๋ยวลูกปลาจะตัดต่อวิดีโอนะคะ แล้วก็จะอินเสิร์ตภาพเข้าไปเป็นระยะระยะนะคะสำหรับต้นที่เขามีดอกแล้วเนาะ เพราะว่าลูกปลาเก็บดอก เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร ถ่ายดอกเก็บไว้ด้วย แต่ที่ชัดกว่าดอกนี่ก็หน้าลูกปลานี่แหละค่ะทุกคน อันนี้นะคะ ลูกปลาเดาว่าเป็นช้างเผือกเนาะ ขาวขาว ขาวอวบขาวอวบเหมือนลูกปลาเลยอะ ลูกปลาว่ามันสวยดีนะทุกคน นี่เลย คนที่เลี้ยงกล้วยไม้เนี่ยนะคะ เป็นคนที่มีความอดทนสูงมาก สูงมากเพราะอะไรรู้ไหม กล้วยไม้มันออกดอกช้า อย่างมากก็ปีละครั้งเนาะ ลูกปลาเนี่ยความอดทน ถามว่าพอไหม ก็ไม่น่าจะพอเนาะสำหรับกล้วยไม้ แต่ถ้าแบบเลี้ยงแบบไม่ต้องคาดหวังว่าเขาจะมีดอกอะ เออ นี่ลูกปลาก็ได้อยู่ อันนี้ดอกมันเริ่มจะโรยลาแล้วนะคะ ดอกก็ต้องย่อมร่วงเลยไปตามกาลเวลาเนาะ แต่มันมีหลายสีนะทุกคน อันนี้ก็ อันนี้ก็เป็นอีกสีนึง แต่ลูกปลาชอบสีนี้นะ สีแบบออกชมพูชมพูโอรสโอรสส้มๆเนี่ย ลูกปลาว่ามันสวยดี แล้วก็ เอ่อ เขาเลี้ยงง่าย ถามว่าเลี้ยงง่ายไหม ลูกปลาว่าไม่ว่าจะเป็นต้นไม้หรือว่าไม่ว่าจะเป็นคนน่ะ มันก็ต้องการการดูแลเอาใจใส่ถูกต้องไหมคะทุกคน เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเพื่อนๆดูแลเอาใจใส่เขาอะ เขาก็สามารถแทงช่อดอกได้ สวยงามอย่างที่เพื่อนๆเห็นนี่แหละ เมื่อถึงเวลาของเขา เขาก็จะแทงช่อดอกของเขา เดี๋ยวลูกปลาจะแพนกล้องไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ากล้วยไม้อะมันมีหลายราวแล้วมันมีเยอะ แต่ว่าลูกปลาอาจจะเดินได้ไม่ทั่วเนาะ ลูกปลาก็จะ เอ่อ ให้ดูแต่เป็นดอกแบบประมาณนี้ อ่า เดี๋ยวลูกปลาจะอินเสิร์ตภาพให้ดูในระหว่างวิดีโอด้วยนะ เดี๋ยวลูกปลาไปตัดต่อก่อน อยากเห็นดอกไม้งามๆ หรืออยากเห็นหน้าบานๆของลูกปลาคะทุกคน <laughs> มีลูกค้าโทรมาหาลูกปลาบอกว่าเห็นดอกไม้ไม่ชัดเลย เห็นแต่ที่ชัดหน้าแม่ค้านี่แหละ อะไรอย่างเงี้ย เออ ลูกปลาก็นะ อีตอนถ่ายอ่ะ ก็กะว่าไม่ได้ว่ากะว่าจะขายหรอก กะว่าจะโพสต์สวยๆ แต่พอดีแบบว่า คนสวยเนาะ อยู่กับอะไรมันก็สวยทุกคน คือแบบว่า อะไรนะ ดอกไม้ส่งคนแล้วคนก็ส่งดอกไม้ด้วยอ่ะ ขายได้ค่ะ เออ บอกเลยว่าขายได้ค่ะ มีคนสนใจค่ะ อี ไผ่ไข่ได้เนี่ย กล้วยไม้หมู่นี้อ่ะ มันแบบใจเลี้ยงยากนะ มันอยู่มอกล่มๆแบบล่มๆเงาๆ อย่าอยู่มอกใต้ต้นไม้ก็ได้ อย่า ไปดีเอาเปิ้นตากแดดให้หมดเนอะ เปิ้นตายเนอะ เออ เห็นไหมทุกคน ต้นไม้อะไรสามารถเติบโตได้โดยไม่ต้องใช้ดิน ก็ต้นกล้วยไม้นี่แหละค่ะ รากยาวมาก แล้วรากเนี่ยก็จะเป็นพวก Special Root นะคะ ก็คือรากพิเศษหาอาหารหาน้ำเอง หาอากาศเอง โดยที่แบบไม่ต้อง เขาเรียกอะไร อาศัยดิน เออ โซนนี้อ่ะมันจะไม่ค่อยชัด แต่ถ้าจะดูชัดๆนี่เลย เฮ้ย ลูกปลาเดาว่านี้คือช้างกะ ใช่ไหม ใช่ไหม ใครเป็นเซียนกล้วยไม้อะบอกลูกปลาหน่อยใช่ช้างกะไหม แต่ลูกปลาว่าใช่ แล้วอันนี้ก็แบบสวย เออ เดี๋ยวลูกปลาจะข้ามไปเดินอีกล่องนึงนะทุกคน ตึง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  ลูกปลาเห็นแคทเธอรียาด้วย อันนี้ก็สวย อันนี้ก็สวย ลูกปลาว่า คือลูกปลาชอบมาเดินดงดอกไม้เขานะ แต่ถ้าให้ลูกปลาเลี้ยงดอกไม้เป็นดงแบบเนี้ย ลูกปลาขอติดระบบน้ำอัตโนมัติเพื่อดูแลเขาดีกว่า เพราะว่าลูกปลาไม่มีเวลามานั่งดูแลเขาเนาะ ลูกปลาก็คงจะพ่น อาหารพ่นน้ำผ่านระบบน้ำอัตโนมัติของลูกปลา นี่เลย นี่คือแคทเธอรียา ลูกปลาเดาว่ามันคือแคทเธอรียานะทุกคน ปกติแคทเธอรียามันจะแทงช่อดอกที่แบบ ช่อดอกที่จำนวนดอกที่เยอะกว่านี้ เออ ทุกคนอาจจะสงสัยแบบว่า เฮ้ย ลูกปลา ลูกปลามันชอบกล้วยไม้ขนาดนี้แล้ว แล้วลูกปลามัน จริงๆแล้วลูกปลามันชอบพันธุ์อะไร เอาจริงลูกปลาชอบพันธุ์รองเท้านารีนะคะทุกคน นี่เลย ลูกปลาชอบรองเท้านารี ลูกปลาว่ารองเท้านารีอ่ะมันสวย แล้วมันก็ดูแปลกตา มันไม่เหมือนดอกไม้ทั่วๆไป นี่ ขาวมาก ขาวอวบ ขาวอวบเหมือนลูกปลาเลยอ่ะทุกคน นี่เลย นี่เลย สวยมากๆ นี่ขนาดเจ้าของเขาบอกว่า เจ้าของเขาไม่ได้ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ย แล้วก็มันจะโรยแล้วนะคะ แต่ลูกปลาก็ว่า ความสวยอ่ะ มันอยู่ตามธรรมธรรมชาติเนาะ ถ้ามันจะโรยลาไปตามกาลเวลามันก็เป็นเรื่องปกติ จริงไหม จริงไม่จริง จริงค่ะ <laughs> ลูกปลาว่าดอกไม้เนี่ย เนี่ยลูกปลาชอบสีเนี้ย ลูกปลาชอบเป็นคนที่ชอบสีชมพูนะทุกคน สวยมากๆเลย ลูกค้าที่แบบว่า อยากดูภาพนิ่ง เดี๋ยวลูกปลาก็จะทำภาพนิ่งให้ดู แล้วก็ ใครที่อยากดูเป็นวิดีโอก็เดี๋ยวจะมีเป็นวิดีโอลงให้ดูด้วยนะคะ ทั้งหมดทั้งมวลที่ทุกคนเห็นเนี่ย ราคาเดียวกันเลยค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบบาททุกต้น อืม เราก็สามารถแบบเลือกต้นสวยๆไปได้ ก็เอาไปดูแลต่อนะคะ เพราะว่าเจ้าของเขา เอ่อ เจ้าของเขาแจ้งว่าไม่ค่อยได้ใส่ปุ๋ยและยังไม่ได้ตัดรากนะคะ มันต้องตัดรากให้น้ำให้ปุ๋ยนี่เลย โอเค เดี๋ยวลูกปลาจะกลับไปตัดต่อแล้วก็ เอ่อ อินเสิร์ตให้นะคะ เดี๋ยวลูกปลาขอ ถ่ายแบบโอเวอร์วิวให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ดอกพวกของแคทเธอรียานี่ยังไม่มีดอกนะคะ เขายังไม่แทงช่อดอกก็สามารถเอาไปเลี้ยงต่อได้นะคะ นี่จะจะเป็นโซนของแคทเธอรียา จะ ในส่วนนี้ก็จะมีแคทเธอรียากับช้าง อ๋อ ลูกปลาเห็นแคทเธอรียาอีกดอกหนึ่งแล้วโหยสวยมากเลย เดี๋ยวลูกปลามุ่นไปดูก่อน นี่เลยทุกคน สวยไหมสวยไหม บอกว่าสวยนะ นี่ นี่คือแบบ กล้วยไม้แต่ละราวนะทุกคน มันค่อนข้างเยอะ ถ้าหากว่าใครที่อยากทำโรงเรือนกล้วยไม้และอยากติดระบบน้ำลูกปลาสามารถรับทำระบบน้ำในโรงเรือนกล้วยไม้ได้ด้วยนะคะ นอกจากโรงเรือนเห็ดแล้ว นอกจากระบบน้ำอัตโนมัติเข้าบ้านแล้ว ลูกปลาก็ยังสามารถทำระบบน้ำ เอ่อ เข้าโรงเรือนกล้วยไม้ได้ด้วย ก็สามารถติดต่อสอบถามลูกปลาได้นะคะ คนที่จะไปติดระบบและไปทำระบบให้กับทุกคนก็จะเป็นตัวของลูกปลาเองนะคะ เพราะลูกปลาเป็นผู้หญิงที่ทำไฟได้ เออ ดูสิ แม่นางนี่จะไม่เหลืองานให้ผู้ชายทำแล้วค่ะ เฮ้ยทุกคนลูกปลาเห็นดอกน้อยๆนี่ด้วย เห็นไหม สวยมากเลย เนี่ย สวยมากเลยทุกคน เฮ้ยลูกปลาว่าหน้าตาเขา จะว่าแคทเธอรียาว่าไม่น่าใช่ เหมือนรองเท้านาลีที่ลูกปลาชอบเลยอะ แต่ดอกมันยังน้อยอยู่ลูกปลาดูไม่ออกนะคะ เออ เดี๋ยวรอลุ้นตอนเขาดอกโตเนาะ เพราะใบมันก็ไม่เหมือนช้าง แล้วใบมันก็ไม่เหมือนแคทเธอรียา แต่ลูกปลาจำใบของรองเท้านาลีไม่ได้หรอก นี่นะคะทุกคน การมีต้นไม้ดอกไม้อยู่ในบ้านมันก็เป็นความสดชื่นชนิดนึงอยู่เหมือนกันนะคะ นี่เลย โอเค เดี๋ยวลูกปลาพาดูโอเวอร์วิวแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วเดี๋ยวลูกปลา insert รูปให้ดูเป็นช็อตๆนะคะ โอเค